โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ครับผม
มาถึง Suzuki
SUZUKI
ดูซิว่าปีนี้เขามีตัวไหนเปิดตัวมั่ง ไปน้องเอ็มลุย นี่เลย
SUZUKI ก็จะมี
นี่เลย
ตัว
สองห้า
สองห้าศูนย์
สปอร์ต
จี เอส เอ็กซ์ สองห้าศูนย์อ่า
อ่าที่เห็นว่า
ไฟมี
รูปทรงสวยนะ สวยเลยแหละ
แฮนด์แฮนด์แฮนด์น่าจะเป็นแฮนด์คล้ายๆตัวร้อยห้าสิบ
ยก อ๋อ
แต่ว่าจะเป็น
ไม่ได้จับโช้คนี่
ใช่จะเป็นเหมือนแบบเหมือนกึ่งกึ่งเขาเรียกว่าอะไร
แค่ยกขึ้นมาหน่อย
touring นิดนึงอ่ะ
อืม
เพราะว่าแฮนด์เหมือนจะยกสูงแล้ว
เขาผมว่าเขากะให้คน
ชิวหน้าเปิดขึ้น
คนไทยขี่สบายหน่อย
อ่ารับลมรับลมนี่
อาจจะขี่สบายอ่าสบายนิดนึง
แต่ว่า
ไฟ
ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี เป็นหนึ่งสูง
ได้แม็กนี้เลย
เฮ้ยผมภูมิใจเสนอแม็กสวยพี่
เออ
ไม่แน่ใจว่าผม
ดูหน้าจอดูหน้าจอ
ที่เห็นนะร้อยห้าสิบน่าจะเป็น keyless
แต่มันก็บวกขึ้นนะ เออ
เพราะว่าตัวร้อยห้าสิบก็จะเดี๋ยวเราจะมีเปรียบเทียบร้อยห้าสิบข้างหลังอีกด้วย
อันนี้เหรอ อันนี้ไม่น่าใช่
ร้อยห้าสิบคือตัวอยู่ข้างหลังนู่นอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูร้อยห้าสิบก่อนเดี๋ยวเราจะไปตัว
อ่าเดี๋ยวไปดูไลฟ์สิก่อน
top ๆเลย
ไหนว่า
เป็น จี เอสเอ็กซ์อาร์ร้อยห้าสิบนี่หน้าไม่เหมือนกันเพราะว่ามันปรับตรงนี้ใหม่
หน้าเขาก็ไม่เหมือนกันเลย อ๋อเขาอาจจะเพื่อแบบ แต่ผมมองเมื่อกี้แวบ
อันนู้นอ่ะจะเป็น touring หน่อยกึ่ง touring sport กึ่ง touring
อ๋ออันนี้อันนี้หมอบเลย
แต่อันเนี้ยคือสปอร์ตมาเลย
เออ อันนี้ อันนี้คือหมอบเลยนะ
เพราะว่า
จับโช้คจับแฮนด์เลยอันเนี้ย
ปกติร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมันจะเป็นแฮนด์เหมือนแบบ
ยก
ใช่
อ่า
แต่กุญแจก็จะเป็น keyless
อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะตัวท็อปเขาหรือเปล่าจะเป็นคีย์เล
ใช่กุญแจสปอร์ตแต่ก็จะเล็กเล็กหน่อย
แต่ Suzuki นะด้วย Suzuki เขาจะเป็นราคา
ใช่
อ่าดี
อันนี้ก็จะเป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส ร้อยห้าสิบเป็น Naked
แต่เขาก็
ชัดๆเลย
เขาก็ยังมีโมเดลเขายังมีขายหมดนะ มีตัว
โมเดลมีหมด
จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พวกเนี้ย
S พันตัวนี้ จี เอส เอ็กซ์พัน
จริงๆตอน ตอนนั้นน่ะผมอะที่จะซื้อ
สวยมากเมื่อก่อน
ตอนซื้อ Z แปดร้อยตอนนั้นน่ะ
ใช่
ทำกึ่งจะเอาตัวนี้อยู่นะ
คู่แข่งตัวแปดร้อย
เออ
เพราะว่าไม่ได้แข่งว่าใครแรงกว่านะแข่งกันว่าใครหนักกว่ากัน
ใช่ใช่มันเพราะมันตอนนั้นน่ะในในตลาดอะสี่สูบอะแล้วมีนี่แหละตัวเลือกก็มีแล็กเก็ต
อันนี้เป็น S พันครับ
แล้วก็นี่
ก็จะเป็น จี เอส เอ็กซ์
เจ็ดห้าศูนย์ป่ะ
ใช่ X
เฮ้ยตัวนี้สวยนะ
ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละที่เราเถียงกันเมื่อกี้คือเจ็ดห้าศูนย์อันนู้นจะเป็นตัวพัน
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมที่ที่ที่เราที่เราตอน Z แปดร้อยเราก็จะเลือกสี่สูบค่ายไหนที่เสียงมันแบบมันเล้าอ่ะ
ใช่ อ่า
อ่าช่วงนั้นในในปีนั้นนะ
แต่อันนี้จะดีกว่า แซด แปด หน่อยนึงเพราะว่าดูทันสมัยตอนสมัยก่อนนั้นก็จะมีโหมดมีโหมดให้เล่นมี เอ บี เอสให้เล่นแต่
อืม
แซด แปด เราคือสายดิบ
ไม่มีอืม
ไม่มีอะไรเลย
แต่ก็ในตระกูล Z แปด ตอนนี้เขาก็พัฒนาเป็น Z เก้า
ใช่
อ่าเขาพัฒนาต่อแต่ตัวนี้เขายังไม่พัฒนาขึ้นมา
ก็เลยมีอะไรมาให้เพิ่ม เขาพัฒนามาอยู่แล้ว
อ๋อเขาแบบเขามีอยู่แล้ว
เพราะว่าแซด เก้า ของเราก็ไม่ได้มีโหมดเหมือนกัน
แต่ราคาเขาก็ถูกกว่า Z เก้า ป่ะ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันถ้า
อันนี้ก็ไม่รู้ราคา
แซด เก้า ผมบอกได้แค่ว่าอยู่สี่สี่
อืม
ประมาณนั้น
เอฟอีก
เดี๋ยวว่ากันพี่
นี่เห็นคันหนึ่งคันตรงนั้นเอ้ยไม่ใช่คันคาน่าคาทาน่าครับคาทาน่า
แต่เรื่องสี่สูบเรียงกันกัน
นี่ เขาก็ยังมาโชว์เหมือนเดิมนะจริงๆอยากไปดู
นี่แหละ
ตัว G S
รถที่ผมชอบที่สุด
อ่าเฮ้
รถที่ผมชอบแบบชอบชอบชอบทุกวันนี้ก็ยังชอบ
อ เราเรามาสายสปอร์ตไง
ใช่
เรามาสายสปอร์ตไงก็ต้องมานี่จริงๆจริงๆ
นี่ครับผม จี เอสเอ็กซ์ อาร์ พัน
จริงๆคือซูก็คือคนบ้า
ใช่นะผมว่าผมได้ลอง test แล้วลองขับแล้วแบบรู้สึกว่าผมชอบนะในในตัวพันผมก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ติดในใจอยู่
อืม อืมอืม
ใช่กับ แซด เอ็กซ์ สิบ ที่ผมชอบนะ
แต่จริงๆอ่ะผมอ่ะที่ผมชอบถ้าถ้าซูเลยนะ
ครับ
ผมกลับชอบตัวนี้เพราะผมเคยขี่มา
อ่าอันนี้ก็คือฮายาบุสะ
ก็คือฮายาเลย คือชอบมาก
พันสามซีซีครับผมฮายาบุสะ
เห็นว่าตัวใหม่ออกมาแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตัวใหม่ล่าสุดแต่เขายังไม่มาในงาน
ใช่ที่ต่างประเทศใช่
ยังไม่มาอยู่ในต่างประเทศตัวนั้นน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
อยากเจอมากเจอตัวนี้ไปก่อนนะครับในงานนี้ก็ยังมีเบิร์กแมนสี่ร้อยนะแล้วก็เป็นพวกทัวริง
หกห้าศูนย์
ทัวริงเขาก็เปิดตัวไปแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นพวก V-Strom ตาม ซี ซี ครับผม
คร่าวๆเนอะบูธบูธซูก็จะมีด้านหลังเขาก็จะมีอะไรนะพวกคอลเลคชันอะไรพวกเนี้ยอ่าปีนี้ปีนี้ปีนี้ก็จะมีที่วิวหวาในซูก็จะเป็นนู่นเลย
อยากให้พ่อผม
อืมพ่อรออันนั้นน่าจะเป็นรถรถสนามโชว์ไอ้ที่
ถ้าไม่เรียกว่าตำรวจจับผมก็อาจจะชอบอยู่
ที่เขาได้แชมป์ปีปีนี้ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าเขาจะมาโชว์แชมป์น่าจะคันนี้ป่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นรถสนามครับเป็นรถรถแข่งในสนามมาโชว์
อ่า เพราะเขาเขาได้แชมป์มานี่
ยอด ใช่
ซู SUZUKI ได้แชมป์มาเขาก็เลยเอาตัวนี้มาโชว์แล้วก็เอาสองห้าศูนย์มาโชว์
แชมป์โมโต จี พี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเขาได้แชมป์มาสวยนะ
อ่า